ไหวอย่างไรบ้างอะไรบ้างนะครับ แล้วก็มอบ รายชื่อคณะกรรมการนะครับ แถลงผลถึงความก้าวหน้าว่าเราไปถึงไหนแล้ว แล้วก็เรียนให้ทราบว่าประมาณ สิงหานี้นะประมาณสิงหานี้ ทางจังหวัด ซึ่งเป็นจังหวัดนนทบุรีจะตีเรื่องให้ลงมาสมาคมเราจะสมบูรณ์เมื่อเวลานั้นที่ผมมาหาครูช้าเพราะว่าต้องรอเอกสารนะถ้าไม่แน่ใจว่าสมาคมเราเปิดไม่ได้เนี่ยผมมาเดี๋ยวท่านจะเสีย ผมก็เลยคิดว่าผมมั่นใจแล้วว่า ท่านอนุมัติผมเลยมาสักวันนี้นะก็เลยชวนน้องๆพี่ๆเพื่อนๆเท่าที่จะชวนได้ตัวนี้หนึ่งเรื่องของแมสเรื่องอะไรที่เราต้องใส่เรื่องของโรคภัยเรื่องอะไรมากันไม่ครบต้องขออภัยด้วยและเป็นตัวแทนสมาชิกทุกท่านผมขอฝากให้ครูเป็นเสาหลักให้เราด้วยนะครับครูครับผมก็เลยเอามอบสิ่งนี้ให้ครูไว้ศึกษาดูแลนะครับขอบคุณครับครูครับให้ครูกล่าวโอวาทให้พวกเรานิดนึงครับ
ท่านนายกสมาคม นักแต่งเพลงลูกทุ่งแห่งประเทศไทยท่านวิไลพนม หรือเจ้าปอดของผม ผม รู้จักปอดมาปั้นดูแลเข้ามานี่
1314แล้ว
ปี 1314
รู้จัก
มันกี่ปีแล้ววะเนี่ย
อย่าไปนับว่ายิ่งนับยิ่งแก่
อย่าไปนับเนาะ ครับเป็นลูกศิษย์ที่ก้นกุฏิ ที่ติดตามกันมาตั้งแต่นั้น ไอ้คนที่อยู่รุ่นเดียวกันล้มหายตายจากหมด
ครู
เหลือ
จำได้ว่าครูขายเพลงให้ผมเพลงละ300เนี่ยตอนนั้นเนี่ย
ตอนนั้นราคา300นะแล้วก็เดินไปเดินอยู่ที่ซอยอะไรล่ะ
รางน้ำ
วโรภาสนะ
อ๋อ
นั่นนะ
บางลำพูบางลำพู
วลำพูนั่นนะไปเจอกันบ่อยๆไอ้เป้าด้วยคนหนึ่ง แต่ว่าไอ้เป้าไปก่อนแล้ว นะครับ เหลือนี่คือคนยังอยู่ <coughs> วันนี้ <coughs> ขอโทษนะลูก
ครับผมไม่เป็นไรครับครู
วันนี้ เป็นนอนคือเมื่อคืนผมนอนไม่ค่อยหลับดี
ตื่นเต้น
เพราะตื่นเต้นมาก วันว่า ลูกศิษย์ของผม จะก้าวขึ้นมาเป็นตำแหน่งเป็นผู้นำของวงการลูกทุ่งไทย คำว่าลูกทุ่งไทยลูกทุ่งไทยลูกทุ่งเนี่ย มันศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ มันขลังเข้มมาตั้งเป็นกว่าเกือบจะ200 ปีแล้ว100 กว่าปีแล้วนะหนู ทุกคนตรงนี้อาจไม่รู้แต่ว่าผมรู้เพราะว่าผมอายุ80กว่าจะ90แล้วผมติดตามความเคลื่อนไหวของลูกทุ่งมาตลอด ฉะนั้น ลูกทุ่งเป็นสมบัติของแผ่นดินนี้ มาเกือบ200 ปีแล้วใครที่ จะมาเหยียบย่ำใครจะมาทำลายใครจะมาดูหมิ่นใครจะมา เปรียบเทียบอะไรต่ออะไรที่ไม่ดีเขาคำว่าลูกทุ่ง ผมยอมไม่ได้ เมื่อยอมไม่ได้ อายุป่านนี้แล้วจะไปทำอะไรเขาก็ต้องมีผู้สืบทอดลูกศิษย์ลูกหาช่วยกันดูแล วันนี้ ได้คนหนุ่มไฟแรงเข้มแข็งแรงเรื่องความรู้สึก กลุ่มหนึ่งซึ่งมีเจ้าป๊อดเป็นผู้นำ ให้ช่วยกันดูแลเรื่องลูกทุ่งผมอยากให้ทุกคนรักคำว่าเพลงลูกทุ่งเอาไว้ อนุรักษ์เอาไว้ดูแลเอาไว้อย่าให้ใครมาย่ำยีอย่าให้ใครมาทำลายได้มีคนพูดบอกว่าลูกทุ่งจะอยู่ไม่นานลูกทุ่งจะสูญพันธุ์ผมว่าเอามันจับโยนทะเลซะ ปากไม่ดี นะครับปากเสีย นะครับลูกทุ่งไม่มีวันตายฮะ ผมยืนยันว่าตอนนี้ลูกทุ่งไม่มีวันตายเด็ดขาดเลยตราบใดที่พวกเรายังอยู่กันที่ทุกคนยังอยู่ ก็ฝากนายกไว้ตรงนี้ว่า เจ้าต้องเข้มแข็งเจ้าต้องเหนื่อยหน่อยกับการดูแลลูกทุ่งเพราะเหมือนจับปูใส่กระด้งจริงๆแต่ละคนนั้นก็มีหน้าที่มีงานจะต้องทำนายกก็ต้องมีหน้าที่ดูแลเขาอะไรเขามีอะไรก็มาบอกไปไม่ไหวไม่รอดจริงๆก็มาหาครูนะจะช่วยคำปรึกษาให้ นะก็ขอให้โชคดีนะลูกนะ
ครับผม
โชคดีโชคดีทุกคนต้องโชคดี
ครับก็ฝากลูกทุ่งไว้ด้วยนะครับในวันนี้